ทีนี้ก็เกิดน้อยอกน้อยใจกับบุญ เราทำบุญมานี่เกือบล้มเกือบตายเงินเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป แล้วบุญทำไมจึงไม่มาช่วยเหลือเรา มันมีจริงหรือไม่ น้อยใจทั้งบุญด้วย นี่นี่คนไม่เคยปฏิบัติธรรมจริงๆ ยังไม่เคยพบความสุขอันละเอียด เมื่อวานเราก็พูด เมื่อซืนเราก็พูดว่าต้องการพัฒนาจิตแนวดิ่ง ให้จิตใจของเราเนี่ยดิ่งไปสู่ความแน่นอนในพระสัทธรรมคือโสตปฏิยังคะ ถ้าเข้าถึงจุดนั้น จะไม่หลงไปตีราคาของโลกธรรมการได้การเสียสรรเสริญสุขทุกข์นินทา ตามแรงปลุกปั่นของกิเลส ไม่หลงไปตีราคาโลก จะได้สัมผัสความสุขอันละเอียดอ่อนแม้ไม่มีเงินสักบาท จะไม่ ระย่อท้อถอยในการทำคุณงามความดี แม้ใครไม่รู้ไม่เห็น มีความสุขอย่างชนิดที่เรียกว่ายังลงสู่พฤติกรรมอันดีงาม พรหมจริโยคทังสุขันติ แต่มันไม่ได้ปฏิบัติมันไม่รู้จัก มีแต่อ่านเฉยๆ